สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้านี่ ตื่นแต่เดิกๆ เด้อนี่ นี่ มันหนาวมาผิงไฟซุมกันเด้อจ้านี่ <laughs> มื้อนี้
มื้อนี้หนาวเนาะ
มื้อนี้หนาวเย็นดี
แต่ไคเนี่ย แต่ลมบ่แฮงเนาะ
จอกหนึ่งกินหยัง กินกาแฟ ตื่นเช้ามาพากันกินกาแฟแล้วก็ผิงไฟเด้อจ้าเด้อ บ้านเฮาหนาวหนาวเด้อพี่น้องเด้อ หนาวต้อนรับปีใหม่เด้อจ้าเด้อ หนาวต้อนรับปีใหม่ มาเด้อพี่น้อง มาผิงไฟนำกันเด้อ คันมาปีใหม่นี่ <laughs> คันมาปีใหม่ก็มาผิงไฟกับยายเด้อนี่ มื้อนี้ ตี 5
เนาะ
นี่
คิดฮอดบ้านเด้
คิดฮอดบ้านเด้ มันนั่งผิงไฟจังซี่ หาหยัง ได้หยัง อดีตไปกลนมันมา มาหมกเนาะ เสียบ
อีครับมาขั่ว
เอาแม่นบ่เข้ามาขั่ว <laughs> มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
จะขีบทองกลางนั่นไปดังกับ
มาตุ้มโฮมกัน มาผิงไฟเด้อ
จะได้มาแล่นวาว
ยิงหนูเลยแวะมากินกาแฟ
เออ มาแล่นวาวมาหาหนูกินน้ำจิเนาะ
สุมไฟมันก็เลยแวะเข้ามา
เออ ไปยามบ่วงหนูตินี่
ยามบ่วงหนูยัง
หมานบ่ หมานบ่ ซุมื้อหมานบ่
กินการอยู่ตัวล่ะ
ติ
กินการอยู่ กินการ
บ้านใดมันมา บ้านมันใส่แต่ฝุ่นมันได้
บัดนี้
เสื้อขาวๆ
บัดนี้หมู่อานัง อานังสิได้บ่บุนี่
น้ำเงิน
เข้าไปใส่ทางใด
หมู่อานังนี่ใส่ปลาบาทนี่ดิ
บัดนี้มันมา
พอได้กินอยู่นำบ้านเฮา
มันมา
นะ
เฮาบ่หลาย
สองบ่อานัง
เออ นั่งนั่งก็ลาบที่สอง
เออ
เกือบที่สอง
บ่แม่นผู้สูงลงบักขนาด
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะได้
ไปเด้อพี่น้อง
<laughs> เดี๋ยวนี้จักโมงนี่
บ่เบิ่งนาฬิกา
เออ ตี 5 ติเฒ่า เออ ตัวนี้ตื่นแต่เช้ามาผิงไฟเย็น สายบัดนี้ หมู่เขาผิงไฟก็ว่าอุ่นแล้ว เขาไปหาทำมาหากิน ไปหายามหนูยามหยัง แต่ตาทองบ่ได้ใส่หนู <laughs> อยู่แต่ตาทองหนาวอยู่ หดของแล้วเลยตินี่
ยังบ่ทันได้หดอยู่
ยังบ่ทันได้หด ยังหนาวอยู่
มันเย็น
ยามมาแล้วนี่ ยามมาแล้วได้โตหนึ่งเด้อ หมานหมานอยู่
หนูน้อยเนาะ
หนูน้อย
ตัวบ่ค่อยใหญ่พี่น้อง
ตัวนี้เขาเอิ้นหนูพุกติ หรือหนูหยัง
หนูพุกน้อย
หนูพุกน้อย ลูกมันเนาะ
ลูกมัน
นี่ วันนี้พากันก็หลบคืนมาผิงไฟต่อ
หนาว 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 หนาว
หนาว หนาว หนาว มาบัดนี้ก็ล่นติบัดนี้
หาผ้า
รอ อาด เฮ็ดหยังตาทอง ตาย ตาย อุ้ย พี่น้องเบิ่งเด้อ กลางคืน ตาทองตากน้ำ เห็นบ่นั่น หดของในสวน เห็นบ่พี่น้อง มัน <laughs> วิถีชีวิต จัง หดของแต่เช้า แต่ตี 5 จ้ะ อันนี้แล้วก็จะค่อยได้ทำมาหากินเนาะพี่น้อง ปาด ลง เห็นบ่ ลงสระ ผิงไฟอุ่นแล้วก็มาหดต่อ หดของ เฮ็ดให้พี่น้องเห็นสมัยเก่าเนาะเฒ่าเนาะ ได้ตักหดจังซี่เนาะ แม่น เออ สมัยใหม่เพิ่นเอาอันนี้เนาะ สมัยใหม่ใส่ได้ ตัวนี้วิถีชีวิตบ้านเฮา สมัยเก่าบ่ต้องทิ้ง <laughs> นี่พี่น้อง ได้มาแล้วก็เฮ็ดแล้ว เดี๋ยวจะผัดเด้อจ้านี่ นี่ ลนแล้วเฮ็ดแล้ว เออ แซ่บๆ เด้อมื้อนี้ แซ่บแซ่บแซ่บ นี่ งามดี แต่ยายบ่ได้ให้เห็นผัดเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่ เฮ็ดแล้ว โอ้ย เป็นตาน่ากินบ่พี่น้อง อยากกินก็มาเด้อ แฟนคลับสุผู้สุคน มาปีใหม่นี่ แต่ยัง <laughs> เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย งามเป็นตาน่าแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ นี่ งามงามงาม เป็นตาน่าแซ่บ แต่บ่ได้ผัดให้เห็นดอก ยายก็สิพาไปถ่ายวิวอีกก่อน <laughs> นี่ พากันยังผิงไฟบ่ทันเซาอยู่ ตาทองจะเอาไฟไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก หดของแล้ว ตาทองสิไป
มันบ่อยู่ช่วงมันนะ
เฮ็ดกินเฮ็ดอยากแล้วก็จังสิได้ไปออกไปหากินหาอยาก หากบหาเขียดเด้อพี่น้องเด้อ วิถีชีวิตบ้านเฮา นี่พี่น้อง ผักแคกำลังดอกงามๆ เด้อ
โอ้ เห็นแล้วใบยี่หร่า
ติ เออ นั่นแหละเขาว่าผัดแซ่อันนี้ติ
ผัดเอียน
นี่นะเขาเอิ้นใบ
ใบยี่หร่า
เห็น เอาไปเฮ็ดจะได้กิน
ขั่วใส่เอี่ยน ผัดใส่เนื้อ แม่น
นะ
อุ้ย แซ่บ ตัวนี้เข้ากันดีปานหยัง เลียศอก เลียฮอดศอก แซ่บหลาย
แซ่บแซ่บติ
เออ แซ่บหลาย เลียฮอดศอก
แซ่บ
ใบยี่หร่า เดี๋ยวสิมาขอเด้อ
เออ มา บ่ต้องมาขอ มาเอาไปเลย
เออ
เออ
เดี๋ยวสิเอาบักจกมากลนไง
เออ เออ แม่น ยายบ่ขี้ถี่ นี่
โอ้ย หอม ใจดีหลาย ยายจำ
เออ หอมๆ นี่ มาเอาไปหมดเลยเด้อนี่ตัวนี้เขาเอิ้นอีหยังเนี่ย
จ้า
ใบ
ตองโอ
ตองโอ เห็นบ่นี่ มาเอา มาเอาเลย
โอ้ย งามเนาะ
งาม เห็นบ่
พ่อมองแล้วทีนี้
พ่อมอง มาเอาเด้อ มาเอาเด้อ
จ้า
แม่นแฟนคลับสุผู้สุคนมาเอาในยายเด้อ ปีใหม่นี่มาเอา
ใบกะเพราก็งาม
เออ เออ บ่ต้อง ยังว่ายายบ่ขี้ถี่ดอก มาเอา
โอ้ ใจดีหลาย
ใจดี <laughs>
นี่ใบยี่หร่านี่
นี่
มาเอาอยู่
เออ แจ้งมาแล้ว ยายทวดก็ออกมาผิงไฟเด้อบัดนี้ นี่
ผิงไฟแล้วมันหนาว
มันหนาวแล้ว
มันหนาวมันเย็น
ให้มันอุ่นแล้ววะ คันได้อักอยู่จะค่อยอันนี้เนาะแม่เนาะ บัดนี้ตื่นเช้ามามันหนาวแฮงแล้ววะ
หนาวเย็น
เออ ควรเขาตา นี่ เขาหนีหมดทุกคนแล้ว เขามาแต่ดึกๆ พากันมาผิงไฟแล้วก็ไปหายามหยังมา ยามหนูมา ก็มาเฮ็ดแล้วก็ไว้ถ้าผัด แต่ยายบ่ให้เห็นตอนผัดดอก เฮ็ดไว้หมดแล้ว ยายก็สิจบคลิป ยายก็สิจบคลิปตอนยายทวดมาผิงไฟเด้อ ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ให้ยายโดยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน จุ๊บจู๊บ พุ่นน้องสาว น้องสาวออกมา <laughs> ว่าสุมไฟให้แม่ ติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้าเด้อ คันมาหยัง คันมาปีใหม่กะให้มาเดินทางโดยปลอดภัยเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับสุผู้สุคน คันมาบ้าน มาบ้านอีสานบ้านเฮา ก็ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ตลอดปลอดภัยสุผู้สุคนเนาะแม่เฒ่า <laughs> รักทุกคน รักนะ จุ๊บจุ๊บ สวัสดีจ้า